ทุกท่านอย่าลืมนะครับ ใครที่มีคลิปลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่าลืมติดแฮชแท็กหลานย่าโมจะโกจักรวาลด้วยนะครับ เพื่อประกาศให้ทุกคนได้รู้นะฮะว่าวันนี้โคราชของเรามีตัวแทน เพื่อที่จะไปชิงมงกุฎจักรวาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเต็มภาคภูมินะครับ ขอเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันนะครับ แม่ปุ้ยนะครับ คุณปิยพรแสงโกสิทธิ์นะครับ National Director Miss Universe Thailand คุณเวโรจน์ทีพไพบูลย์ครับ City Director MUT นครราชสีมา และคุณวรวุฒิโต๊ะอิดนะครับ ผู้จัดการส่วนตัวแอนโทเนียโพซิลนะครับ